สวัสดีค่ะ พบกับกิฟปาริชาวิมลธนาชัย จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในช่วงนักข่าวพลเมือง C-reporters ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กองทุนกู้ยืมเพื่อช่วยเหลือนักเรียนนิสิตนักศึกษา มีการกำหนดหลักเกณฑ์ในการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาฉบับใหม่ โดยที่นิสิตนักศึกษาจะต้องมีผลการเรียน สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป และมีชั่วโมงกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ไม่ต่ำกว่า สิบแปด ชั่วโมง นิสิตนักศึกษาจะมีการเตรียมรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร ติดตามจากนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กองทุนกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาหรือกยศ.ประกาศใช้หลักเกณฑ์ใหม่เพื่อคัดกรองผู้กู้กยศ.โดยเริ่มใช้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไป ทำให้นิสิตนักศึกษาจำนวนมากหลุดหลักเกณฑ์ เช่นเดียวกับนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยา ที่โดนตัดสิทธิ์ในการกู้ยืมเงินเรียนกยศ.กว่า แปดร้อย คน ปณธรแจ้งประโคนและเพื่อนๆ เป็นหนึ่งในนิสิตที่ไม่ผ่านเกณฑ์กยศ.เขาต้องปรับตัวหลังฟังคำชี้แจงจากทางมหาวิทยาลัย
ครับหลังจากที่โดนตัดกยศไปนะครับอ่าทางบ้านก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับเรื่องเงินค่าเทอมครับเพราะว่าหลังจากก่อนหน้านี้นี่กยศเขาได้จ่ายค่าเทอมให้นะครับก็เหมือนกับว่าได้แบ่งเบาภาระทางบ้านนะครับแต่ในเมื่อถูกโดนกยศตัดนะครับก็ทำให้ทางบ้านต้องเพิ่มภาระหนักขึ้นก็คือต้องส่งเงินค่าเทอมแล้วก็พ่อแม่ต้องทำงานหนักขึ้นครับแล้วก็อาจจะมีกู้หนี้ยืมสินมาบ้างครับเพื่อที่จะให้เราได้จ่ายค่าเทอมในการเรียนครับ
ค่าค่ากินค่าอยู่เงี้ยครับ ปกติเขาจะมีเบี้ยเลี้ยงให้สองพันสองร้อยบาทแต่ เดี๋ยวนี้โดนตัดไปแล้วไม่มีแล้วก็ต้องขยันทำงานพาร์ทไทม์มากขึ้นแล้วก็ต้องอดออมประหยัดมากขึ้นด้วยครับ
การเริ่มใช้หลักเกณฑ์ใหม่ ส่งผลกระทบกับนิสิตนักศึกษาที่มีคุณสมบัติไม่เข้าเกณฑ์ ทำให้พวกเขาต้องปรับตัว ทางมหาวิทยาลัยเองก็หาวิธีรับมือกับหลักเกณฑ์ใหม่ จากเดิมที่เน้นรายได้ผู้ปกครองไม่เกิน สองแสน บาทต่อปี นิสิตมีผลการเรียนดี ประพฤติดีเท่านั้น
ตอนนี้มหาวิทยาลัยมีการ กำหนดแนวทางในการช่วยเหลือนิสิตกลุ่มนี้อยู่แปดอย่าง แปดข้อด้วยกัน นะครับหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของการระดมหาเงินทุนเข้ามาช่วยเหลือ นะครับเพื่อที่จะเป็นค่าธรรมเนียมการศึกษาแล้วก็ยังจะมีมาตรการในการที่จะผ่อนผัน ค่าเทอม ลดหย่อนหรือยกเว้นค่าเทอมสำหรับนิสิตที่ ช่วยเหลือกิจกรรม
หลายปีที่ผ่านมากองทุนกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษากยศ ประสบปัญหาผู้กู้เงินไม่ยอมใช้คืนทำให้จำนวนเงินคงค้างจ่ายสูงขึ้นไม่พอต่อความต้องการใช้ของนิสิตนักศึกษาจึงเปลี่ยนหลักเกณฑ์ใหม่เพื่อคัดกรองผู้ใช้มากขึ้น
ทางมหาวิทยาลัยพะเยาเองเนี่ยก็ก็ยอมรับในเกณฑ์ของของกยศส่วนกลางนะครับ ซึ่งเราก็มองว่ามันก็เป็นเกณฑ์ที่ดี นะครับ เพราะว่าทางกยศเองเขาก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณมาไม่พอนะครับ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการใช้คืนด้วย นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการบังคับใช้หรือมีผลในการที่จะใช้เกณฑ์อันใหม่เนี่ยก็ก็เห็นด้วยกับว่าถ้าสมมติเป็นไปได้ในการที่จะขอเลื่อน ไปใช้บังคับใช้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อที่ให้นิสิตนักศึกษาที่กู้ยืมในปีนี้นะครับ เขาได้มีโอกาสเตรียมตัว
การปรับหลักเกณฑ์กู้กยศโดยทันทีเพื่อป้องกันปัญหายืมแล้วไม่ใช้คืนทำให้เกิดผลกระทบกับนิสิตนักศึกษาและมหาวิทยาลัยต้องหันมาปรับตัวเพื่อรับมือกับหลักเกณฑ์ใหม่ต่อไป นักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยพะเยารายงาน
จากผลสำรวจพบว่ามีนิสิตนักศึกษาจำนวนมากที่ไม่เข้าเกณฑ์กู้กยศฉบับใหม่นี้ เป็นโจทย์ใหม่สำหรับระบบการศึกษา จะทำอย่างไรให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพ เพื่อนๆสามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง C-reporters โดยแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัว มาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และพบกับช่วงนักข่าวพลเมือง C-reporters ผ่านมุมมองของคนรุ่นใหม่ได้อีกครั้งในช่วงสุดท้ายของข่าวเที่ยงไทย พี บี เอส สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ